ลำดวนครับ พร้อม จะทำการแข่งขันแล้ว หลังจากนั้นเป็นสาวหมอลำดำซิ่งกับเอี่ยวลั่นทุ่ง เมียสั่งมากับพระจันทร์ซิตี้ ทีมหมู่หนึ่งกับทีมเด็กหอม เตรียมตัวพร้อมเลยครับ
เอาเลยครับนักขับก็ขึ้นบรรจุ บนรถเรียบร้อยถือว่าความพร้อมเกินร้อยทีเดียว เจ้าหน้าที่ก็กำลังให้คำแนะนำครับเพราะว่าเป็นรอบลึกๆแล้วนะฮะ ในใจลึกๆทุกคนเริ่มคิดถึงแชมป์ คิดถึงเงิน 5,000 กลับไปฝากทางบ้านขอให้โชคดีทุกคนนะครับขอให้กำลังใจ เอาเลยครับกรรมการจุดปล่อยเริ่มเช็คความพร้อมในสนามทุกจุดฮะเห็นว่าพร้อมแล้วเอาแล้วครับสะบัดธง ผมเริ่มสะบัดเสียงรถดังกระหึ่มดังสนั่นหวั่นไหวทีเดียว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วล่อธงแล้วครับสะบัดไปสะบัดมาแล้วก็ยกสูงขึ้นสูงขึ้นสะบัดเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็อ๋อ มาแล้วจ้า
เอาก็ไม่หนีไม่หลอกไม่ถอยกันช้าจะไปจะมาจะช้าอยู่แต่ก็มีเท่าไหร่ใส่เป็นทีบนเวทีกันมาเป็นจ้าระบาดเลยทีเดียวรอบ8ทีมรอบ8ทีม4คู่ออกมาดูสิว่ารอบการชี้ชะตากรรมของคูโบต้าพันแก่งเกษตรลูกเหลืองพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์ทีมช้างใหญ่ของเรามาดูสิว่าแพ้ทีมที่ตกรอบนะจ๊ะจะบอกให้ถ้าชนะมีโอกาสเข้ารอบ4ทีมเข้ารอบ4ทีมมีโอกาสเรียกว่ารอบรองชนะเลิศว่าแล้วว่าแล้วก็ลงแรงเหยียบแบบสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวนะจ๊ะ
โอ้โหเอาเลยทีนี้ไปแล้วครับโอ้โหไหวรถท้ายซอยเจอกับตัวนี้คือตั๋วไปที่นี่จะไปไงตัวนี้กับการดูโอ้โหใส่กันไปแล้วครับท่านผู้ชมไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยนี่คือตั๋วใบที่หนึ่งใครจะเป็นไปได้ใส่กันไปแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับหวังลึกๆก็คือเข้ารอบสุดท้ายไม่ธรรมดาแล้วต่างก็หวังต่างก็หวังนั่นแหละครับยังไงก็อย่าให้มีบาดมีแผลนะครับอย่าให้มีอันความจำเป็นเอาแล้วเอาแล้วเริ่มกระสานซ่านเส้นเริ่มเบียดเริ่มบี้เริ่มหนีขยับเบียดจี้ขยับเบียดจี้
เอาเร็วๆครับเร็วๆครับเร็วๆแล้วไปยืนการอยู่เราเอาไปแล้วไปที่ตั้งนะจ๊ะจะบอกเขาเร็วๆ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 เสียพี่น้องคอยนี่ละ ก็เข้าเส้นชัยไปเรียบร้อย นะครับ ต้องดูเวลาให้ชัดเจน
เอานี่แหละ
โอ้เห็นนม
แม่นเขาก็อ้วนซื่อๆเหรือ
ที่ คอมเมนต์จากหัวหน้าหมูอีกครั้งนะครับ
เชิญอาจารย์หมูครับ สีเขียวครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับตั๋วใบแรก วัยรุ่นท้ายซอยครับมีโอกาสเข้าไปลุ้น 5,000 3,000 2,000 และ 1,000 ชอบรางวัลเท่าไหร่ครับตั้งอกตั้งใจเอาดีๆมาดูเที่ยวที่2รอบ8ทีม4คู่ สาวหมอลำจำได้ สาวหมอลำดำซิ่งวันนี้โคจรมาพบกับเอี่ยวลั่นทุ่งเอาละครับไอ้หนุ่มหน้ามนคนไม่ยอมคนเที่ยวนี้ต้องมาเปิดศึกวัดใจแล้วครับว่าความแน่นอนและชัดเจนนั้นจะเป็นของทีมใด
พี่ศิลป์วันที่30ก็จะเดินทางมาถึงใจเย็นๆ <laughs> วันที่30เจยุมา เอาละครับท่านผู้ชม ต่อไปเป็นตัวใบที่2เอาพี่แดงเชิญ
เอาละครับท่านผู้ชม หลังจากเช็คกรรมการในสนามเรียบร้อยเพื่อความพร้อมธงสะบัดสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็ อ๋อ มาแล้วจ้า
ก็ไม่หนีไม่หลอกแล้วพี่น้องกันมาดูที่ว่าตัวใบที่สองถูกจับจองด้วยใครขนาดนี้เพราะว่าสาวหมอลำดับซิ่งนั้นอยู่มีสีเหลืองวันนี้ต้องมาโคจรเปิดศึกวัดใจกับเบียวลั่นทุ่งตัวใบที่สองจะเป็นของใจว่าแล้วก็เหยียบแรงแสงหนีคูโบต้าผันใจรถแรงแรงมีจำกัดเริ่มพัดเริ่มเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนเริ่มสีเริ่มตีกันมาใครจะเป็นผู้สนามจริงใครจะเป็นสนามซ้อมใครจะเป็นผู้ชายหมายเลขหนึ่งในสนามนี้มาดูกันจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมเริ่มจับตาดูไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยกันแบบคู่กินตรงนี้หล่อตลอดนี่คือตัวไม่ที่สองตัวนี้ใครจะเป็นฝ่ายนะครับไปใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วครับท่านผู้ชมต่างคนต่างไม่อยากตกเที่ยวตกชั้นเอาแล้วเริ่มเบียดเริ่มบี้เริ่มเสียดเริ่มสีหรือว่าจี้กันมาติ๊กๆจี้กันมาติ๊กเวลาใกล้เคียงทีเดียวเวลาใกล้เคียงแม่สะบัดสวิงเอาแล้วเอาแล้วอีกสีหนึ่งเข้าไปสู่จุดปล่อยสู่กันช่วงสั้นๆเอาแล้วเอาแล้วใกล้เคียงกันเหลือเกินแต่เวลานั้นใครจะดีกว่ากันเอาแล้วเอาแล้วเริ่มโดดลงรถโดดลงรถแล้วก็วิ่งไปจับธงวิ่งอุ้ยล้มซะแล้วอ้าว
โอ้โห กับเริ่มจะมันแล้วครับท่านผู้ชมครับรอบ8ทีม4คุ้มเริ่มขยับเริ่มกระชับพื้นที่เข้ามาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ภายรอบนอกอย่ามัวโอ้เอลังเลใจครับ
โอ้ยมันบอลเบื้องหนัง
ฮะ แจ็คแล้วข่อยเคยเป็นนักพากย์หนังเนาะ ข่อยก็เบ้าลวงไปนั่นแหละ ก็มาดูการคอมเมนต์จากหัวหน้าหมูของเราครับระหว่างหมอลำ ดำใครจะได้ตั๋วใบที่สองไปครอง
ครับผมนะครับขอบคุณครับอาจารย์นะครับระหว่างที่ให้ทีมงานกำลังรวมในเรื่องของ เวลาอยู่นะครับเอี่ยวลั่นทุ่ง เราเริ่มกันที่เอี่ยวลั่นทุ่งในลู่สีเขียว เวลาในสนามทำไปอยู่ที่1นาที4วินาที ในสนามไม่มีฟาวล์นะครับไม่มีบวกเวลาเพิ่ม ทีนี้มาดูฝั่งของสาวหมอลำดัมซิ่ง เวลาในสนามนะครับในลู่สีเหลืองทำไปที่1นาที1วินาที ในสนามไม่มีฟาวล์ไม่มีบวกเวลาเพิ่มผลการแข่งขันระหว่าง สาวหมอลำดัมซิ่งกับเอี่ยวลั่นทุ่งเป็นฝั่งของ สาวหมอลำดัมซิ่งเอาชนะไปได้ด้วยเวลา1นาที1วินาทีครับ
โอ้สาวหมอลำบ่ธรรมดา
เอาละครับ มาดูเที่ยวที่3กันบ้างไปที่3เมีย
ทีนี้มาดูใน ลู่สีเขียวพระจันทร์ซิตี้
ดูหน้า นักแข่ง
เวลาในสนามทำไปที่1นาที7วินาที ในสนามไม่มีฟาวล์ ไม่มีบวกเวลาเพิ่ม ผลการแข่งขันระหว่างพระจันทร์ซิตี้กับเมียสั่งมา
ก็ออกตัวช้ากว่าเขานิดหนึ่ง
เป็นฝั่งของ พระจันทร์ซิตี้เอาชนะไปได้ด้วยเวลา1นาที 7วินาทีครับ
ดู
มาดูเที่ยวที่4
มาดูผลการแข่งขันนะครับ
ก็เป็นเวลานะคะเวลา
คู่
โอ้ย
ระหว่างทีมหมู่หนึ่งกับทีมเด็กหอ
เบอร์ 25เบอร์5เบอร์6เบอร์15นะครับ
เราเริ่มกันที่
4 ทีมนะฮะ
ลู่สีเหลืองนะครับทีมหมู่หนึ่งนะ
ใครชนะนะครับรอชิงที่ 1นะใครแพ้รอชิงที่ 3 นะครับ
เวลาในสนามทำไปที่1นาที3วินาที ทีนี้มาดูในลู่สีเขียวทีมเด็กหอม
มาครับ
เวลาในสนามทำไปที่1 นาที 10วินาที
เบอร์นักแข่งครับไหนครับยกมือหน่อยครับ เราจะจับคู่ครับ
ในสนามไม่มีฟาวล์ไม่มีบวกเวลาเพิ่ม